บ้านร้าง เอกและกลุ่มเพื่อนทั้ง5คนแก้ว บอย หนึ่ง และฝนตัดสินใจไปสำรวจบ้านร้างที่ถูกเล่าลือกันว่ามีคนหายตัวไปไม่กลับหลายคน บ้านหลังนี้ตั้งอายุที่ปลายสุดของหมู่บ้านล้อมรอบด้วยต้นไม้สูงใหญ่และบรรยากาศเงียบสงัดจนรู้สึกหนาวสั่นแม้ในช่วงกลางวันแต่อย่างไรก็ตามกลุ่มของเอกกลับรู้สึกท้าทายและอยากลองสัมผัสประสบการณ์สยองขวัญตามคำลือ ทันทีที่พวกเขาเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้นประตูไม้เก่าๆที่ส่งเสียงเอียดอาร์ตเมื่อเปิดก็ต้อนรับพวกเขาด้วยกลิ่นอับชื้นที่น่ารำคาญ ฝุ่นเกาะตามพื้นและกำแพงราวกับไม่มีใครเข้ามาในบ้านนี้มานานหลายสิบปีหน้าต่างบ้านถูกปิดทึบด้วยแผ่นไม้หลอดไฟที่เคยติดอยู่บนเพดานแตกหักและไร้แสง บ้านนี้มันน่ากลัวกว่าที่คิดนะแก้วพูดขึ้นมาเสียงสั่น อย่าคิดมากเอกตอบกลับพร้อมกับนำทางพวกเพื่อนเข้าไปสำรวจข้างในพวกเขาเดินผ่านห้องโถงขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์เก่าๆที่ถูกทิ้งร้างเหมือนถูกทิ้งไว้กลางความว่างเปล่าเงาอึมครึมจากช่องแสงเล็กๆบนเพดานทำให้บรรยากาศยิ่งน่าหวาดกลัว ในขณะที่พวกเขาเดินสำรวจอยู่ทั่วบ้านบอยกลับสังเกตเห็นบางอย่างไม่ปกติเขาพบประตูเล็กๆที่ถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียนหลังตู้หนังสือเก่า เฮ้พวกนายมาดูนี่สิ เขาเรียกเพื่อนๆเข้ามาพวกเขาพบว่าประตูนี้นำไปสู่ห้องลับที่ไม่มีใครรู้ว่ามีอยู่ ด้วยความตื่นเต้นและความอยากรู้อยากเห็นพวกเขาเปิดประตูและเข้าไปข้างในห้องนั้นเต็มไปด้วยบรรยากาศอึดอัดและความหนาวเหน็บที่ทะลุเข้ามาถึงกระดูกแม้จะเป็นวันกลางแจ้งแต่ข้างในห้องกลับเย็นเยียบผิดปกติ ขณะที่พวกเขาเดินสำรวจในห้องทุกคนได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากใต้พื้นเสียงนั้นเป็นเสียงครางเบาๆราวกับคนที่กำลังทรมานและร้องขอความช่วยเหลือ นั่นเสียงอะไรฝนถามอย่างหวาดกลัว เอกตัดสินใจเดินตามเสียงนั้นลงไปยังห้องใต้ดินเสียงครางดังขึ้นเรื่อยๆเมื่อพวกเขาลงบันไดไปทุกคนเริ่มรู้สึกไม่สบายใจเสียงนั้นชัดเจนขึ้นเป็นเสียงครวญครางของคนที่กำลังทุกข์ทรมานเมื่อพวกเขาไปถึงจุดที่เสียงดังที่สุดเอกและเพื่อนๆก็พบกับสิ่งที่ดูเหมือนหุ่นจำลองคนที่ถูกจัดวางอยู่ในมุมห้อง โอ้ยนี่มันแค่หุ่นเองเหรอเนี่ยหนึ่งหัวเราะออกมาด้วยความโล่งใจ เพื่อนๆคนอื่นๆก็พากันหัวเราะเบาๆรู้สึกผ่อนคลายขึ้นเมื่อคิดว่าความกลัวที่พวกเขารู้สึกเป็นเพียงภาพหลอกตาจากหุ่นเก่าๆที่วางไว้ในห้องใต้ดิน แต่เมื่อพวกเขาพยายามจะกลับขึ้นไปด้านบนประตูที่พวกเขาเข้ามาถูกล็อกแน่น พวกเขาพยายามเปิดประตูแต่ประตูไม่ขยับแม้แต่นิดเดียวใครล็อกประตูจากข้างนอกเนี่ยเอกเริ่มกังวล ทุกคนเริ่มรู้สึกหวาดกลัวอีกครั้งและในขณะที่พวกเขาพยายามจะหาทางออก เสียงครวญครางเดิมกลับดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เสียงนั้นไม่ได้มาจากหุ่นที่พวกเขาพบแต่มันดังมาจากทั่วห้องราวกับว่ามีเสียงหลายเสียงซ้อนกันและกระจายอยู่รอบๆห้องใต้ดิน พวกนายเสียงนั่นมันไม่ใช่หุ่นแล้วล่ะบอยพูดขึ้นด้วยเสียงสั่น ไฟในห้องใต้ดินเริ่มกระพริบเป็นจังหวะและอุณหภูมิในห้องลดลงอย่างรวดเร็วจนทุกคนรู้สึกถึงความเย็นที่กัดกินร่างกาย เราอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ฝนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือขณะที่เสียงครวญครางเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเสียงกรีดร้องที่ดังสะท้อนทั่วทั้งห้อง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเงาที่เริ่มปรากฏบนผนังมันเป็นเงาของมนุษย์ที่บิดเบี้ยวคล้ายถูกทรมาน เงานั้นเคลื่อนที่ไปมารอบตัวพวกเขาเหมือนจะกักขังทุกคนไว้ในความมืดมิดที่หนาวเหน็บเงาเหล่านั้นดูเหมือนจะมีชีวิตเมื่อพวกเขาเริ่มเห็นมือที่ยื่นออกมาจากเงาและพยายามคว้าพวกเขา ฝนกรีดร้องสุดเสียงทุกคนเริ่มตื่นตระหนกพยายามหนีออกจากห้องใต้ดินแต่ทุกประตูและหน้าต่างถูกปิดตาย เสียงกรีดร้องจากเงามืดดังขึ้นเรื่อยๆและใกล้เข้ามามากขึ้นเหมือนมีบางอย่างกำลังเคลื่อนเข้ามาหาพวกเขาพวกเขารู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเยียบที่ใกล้เข้ามาทุกที ก่อนที่ไฟจะดับลงอย่างสมบูรณ์ทุกคนได้ยินเสียงกระซิบสุดท้ายจากความมืดเธอจะไม่ออกไปจากที่นี่ และในที่สุดบ้านทั้งหลังก็กลับคืนสู่ความเงียบสงัดเหมือนกับที่เคยเป็นมา